กลับมาในช่วงที่ สอง กับลัดคิวหมอนะคะ ในรายการพบหมอรามายังอยู่กับเกมจิรายุจูฑาพุทธินะคะ และอาจารย์อรพิชยาไกรฤทธิ์จากภาควิชาอายุรศาสตร์ของเรานั่นเองนะคะอ่ะแต่ว่านอกจากเราสองคนแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์คุยกันถึงเรื่องของกรดไหลย้อนกันดีกว่านะคะ มีผลอย่างไรกับเรื่องของอาการไอ เรื่องของกล่องเสียงนี่นะคะ วันนี้เราจะได้ไขคำตอบกันนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกล่องเสียงจะเกี่ยวข้องกับแถวบริเวณคอได้ไง จากกระเพาะอาหารที่ขึ้นมาเป็นกรดไหลย้อนนี่นะคะดังนั้นคุยกับอาจารย์แพทย์หญิงของเรากันเลยค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงนวรัตน์ อภิรักษ์กิตติกุลนะคะ จากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์กิฟต์ค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
นี่เลยนะคะ อาจารย์หมอคนสวยของเราอืมนะคะ
นี่ตั้งใจมาฟังเลยค่ะเพราะว่ามีคนเป็นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆค่ะ
มีคนเป็นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
กรดไหลย้อนนะคะ
หนู
แต่ว่าเอ่อ
ไม่ได้ย้อนธรรมดา
อ่าย้อนไปที่
ย้อนมาถึงกล่อง
ใช
กล่อง
เสียงเลยค่ะ
่ย้อนขึ้นมาสูงมากค่ะ
เสียง
ไหลลงไปกล่องเสียงอีกที
อาจจะถึงจมูกแล้วก็หู
เออ ฮะ
อ๋อ
ได้ด้วยค่ะ
ถึงหูด้วยเหรอคะ
อย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์กิฟต์
ถึงหูได้เลยค่ะ
โอ้โหถึงหูด้วยนี่ไม่เคยเห็นนี
อ่า
เอออาจารย์
่
นี่
อธิบายสักนิดนึงค่ะว่ามัน
มันจากกระเพาะมันยังไงไปถึงหู
กรดไหลย้อนปกติเราจะได้ยินจากกระเพาะใช
ใช
ค่ะ
่ มันยั่งไงคะอาจารย์
อ่า ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยบางทีมันขึ้นมาที่ตรงกล่องเสียงได้ อ่าอาจจะทำให้มีอาการเสียงแหบ
ค่ะ
หรือว่าเหมือนมีไอเสมหะเรื้อรังเพราะว่า
อืม
อืม
จริงๆบางทีไอเนี่ยมันเกิดจากกรดขึ้นมา แล้วระคายคอ
ค่ะ
บริเวณเส้นเสียง
อืม
แล้วตัวเนี้ยมันจะมีเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติ อ่าที่อาจจะ
ค่ะ
อ๋อ
ทำให้คนไข้เนี่ยระคายคอแล้วก็ไอเรื้อรังได้ อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมันมากกว่านั้น
อืม
ค่ะ
ขึ้นมาแถวๆบริเวณโพรงจมูก อ่า อันเนี้ย
คือขึ้นไปได้สูงถึงโพรงจมูกเลยเหรอคะอาจารย์หมายถึงว่ามันจะต้องมีกรดเยอะมากไหมคะ
ขึ้นได้ค่ะอันเนี้ย ใช่ เพราะว่าเพราะว่าตัวเนื้อเยื่อที่อยู่บริเวณแถวแถวโพรงจมูกเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้หนาเหมือนกระเพาะเรา
อ
อื
อ่าพอขึ้นไปมันจะ
ืม
ม
เกิดการอักเสบ
โอ้โห
แล้วก็อาจจะทำให้มีอาการคัดแน่นจมูก เหมือนคล้ายๆภูมิแพ้อย่างนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะ
เออนะคะ
คัดแน่นจมูกเรื้อรัง
อ๋อ
แล้วก็อาจจะอุด เยื่อบุมันอาจจะบวมจนเป็นไซนัสก็ได้ อ่า
โอ้โ
หรืออาจ
อืม
ฮ
จะลามขึ้นไปบริเวณท่อปรับแรงดันหูที่อยู่บริเวณหลังโพรงจมูก
อ้อ
อ่าอาจจะทำให้
ไปหูอีก
ค่ะ
ได้ อาจจะทำให้มีหูอื้อได้ด้วย
อ
อื
อ่าเพราะ
ืม
ม
ฉะนั้นคนที่เป็นคล้ายๆอาการภูมิแพ้หูอื้ออะไรต้องมาดูนิดนึง นะคะว่า
อืม
ค่ะ
มีกรดไหลย้อนขึ้นมาหรือเปล่าอ่า
อื
ค่ะ นะ
ม
นะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ เอ่อ มันสามารถขึ้นมาจนถึงบางคนแค่จะจุกแน่นหน้าอกใช่ไหมคะ
อ่า
แต่อาจารย์กิ๊บบอกว่าบางคนเนี่ยขึ้นมาจนถึงกล่องเสียงมีบางทีมีเสมหะอยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้ตัวนึกว่าเป็นหวัด
ใช่
นึกว่าเป็นภูมิแพ้
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไอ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 อยู่นั่นแหละนี่นะคะ มันขึ้นมาได้ยังไงคะอาจารย์ สาเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
อ่าอันดับหนึ่งเลยเกิดจากอาหารอาหารที่เรากินเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกอาหารเปรี้ยวอาหารเผ็ดหรือว่าอาหารที่เพิ่มกรดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกที่มีคาเฟอีน
ค่ะ
ชากาแฟน้ำอัดลมพวกเนี้ยค่ะ
อืม
มันจะนอกจากจะเพิ่มกรดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวหูรูด
ค่ะ
แทนที่อาหารมันจะลงไปแล้วมันก็ล็อกไปเรื่อยๆอ่าหูรูดมันคลายอ่า
อืม ค่ะ
ที่พอหูรูดมันคลายเสร็จแทนที่มันจะลงไปข้างล่างมันก็กลับขึ้นมาที่ข้างบน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
หูรูดแล้วมันจะอยู่ตรงบริเวณไหนคะอาจารย์กิฟต์
หูรูดจะอยู่แถวแถวตรงเลยกระบังลมไปใช่แถวแถวตรงบริเวณลิ้นปี่
กลางๆลิ้นปี่แถวนี้ อืม คือถ้าเกิดว่าหูรูดทำงานไม่กระชับ
อ่า ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ ซึ่งการที่มันทำงานไม่กระชับเพราะ
จะเกิดจากอาหาร
อาหาร
อาหารที่เรากินหรือว่าการที่เรากินอิ่มแน่นเกินไปจนทนขึ้นมา
อ๋อ อื้อหือ นี่เข้าข่ายหมดเลยนะคะเนี่ย
อ่า
<laughs> อิ่มแน่นเกินไปแล้วมันทนขึ้นมา
อ่ามี ใช
ที่บางคนบอกว่านี่อิ่มจนถึงจะจุกออกมาถึงคอแล้ว
่ อ่านั่น
อ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แหละ
ื
คะ
ใช่ค่ะหรือ
ม
อืม
พวกอาหารย่อยยากของมันของทอดน้ำมันเยอะๆขนมเค้กอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่าช็อกโกแลตอะไรด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็เวลาช่วงกลางคืน
กินอะไรไม่ได้เลยนะคะอาจารย์กิ๊ฟ ฟังดูแล้ว
<laughs>
ของของอร่อยรู้สึกจะต้องงดนะคะ
ของโปรดทั้งนั้นเลยนะคะส้มตำต้มยำยำอะไรอย่างนี้
น้ำพริกใช่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ต้องมีปลาร้าด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> นี่อาหารเย็นพอดีเลยนะคะ อาหารพวกคาร์โบไฮเดรตเหรอคะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดอาหารมันอ๋ออาหารมัน
ค่ะ อ่าของมันของมันพวกนี้ย่อยยากพอย่อยยากเสร็จอืด
ค่ะ อ๋อ
อืดแล้วก็ขึ้นมาที่คอได้เหมือนกันอ่า
ก็มีแก๊สดันขึ้นมาอีกค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะมื้อเย็นื
อือห
มื้อเย็นก่อนที่เราจะลงไปนอนนอนกลางคืนเนี่ยค่ะ
อ ค่ะ
อย่างน้อยควรจะเว้นให้กระเพาะเนี่ยมันได้ย่อยแล้วก็ขับไปอย่างน้อยสามชั่วโมงสมมุติว่าเรากินแบบอิ่มๆแล้วก็นอนเลยอันเนี้ยมันก็จะขึ้นมาได้ง่าย
อืม ค่ะ อ
อ่าบางคนก็
ืม
อืมค่ะ
จะบอกเอ๊ะทำไมตื่นเช้ามีเสมหะที่คอตลอดเลยอ่า
เออ ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีเลอะเปรี้ยวด้วยแสบคออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่าบางคนใช
ก็เป็นอาการที่เกิดจากกรดไหลย้อนขึ้นมาแล้วล่ะ
่ ได้
นะคะอ่ะเรามีคำถามนะคุณผู้ชมค่ะที่ทีมงานของเราถือไมค์
ใช่
RAMA Channel ไปถามคุณผู้ชมถึงที่เลย มีคำถามที่เกี่ยวข้องกับกรดไหลย้อนอย่างไรบ้าง ฟังคำถามแรกกันเลยค่ะ
ขอถามคุณหมอนะคะ ว่าเราจะทราบได้อย่างไรค่ะ ว่าเราเป็นกรดไหลย้อนที่กล่องเสียง
อืมจะรู้ได้ยังไ
อ่า
อืม
งค่ะ
อันดับหนึ่งดูจากอาการเลยค่ะที่บอกอาจจะมีไอเสมหะเรื้อรังเลอะเปรี้ยวอ่า
ค่ะ
อืม
อาจจะมีอาการคล้ายภูมิแพ้หรือว่าไซนัสนะคะ
อาจารย์กิฟต์แต่จริงๆอ่ะถ้าเราเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมันก็อาการคล้ายกันนะ
อืม ใช
อ่า
่
โอ้แล้วก็ผู้
ทีนี้
ดูยังไง
ป่วยจะแยกยังไงจะ
แยกยังไงดีล่ะ
ใช
สังเกตยังไง่กับตัวเองที่บ้านนะคะ
อาจจะมีใช่อาจจะมีอาการอย่างอื่นสมมุติว่าภูมิแพ้จะเป็นแค่ที่จมูกใช่ไหมคะอาจารย์พิช
ค่ะ
อืมอืม
อ่าแต่อันเนี้ย ส่วนใหญ่มักจะมาที่คอก่อนเลย
อ๋
เพราะว่ามัน
อืมเริ่ม
อ
จะโจมตีคอก่อนเลย
ที่คอก่อนค่ะ
แค่อาจจะเจ็บคอเรื้อรังทำไมไม่หายสักที
อ๋อ
อืม
มันเจ็บคออีกแล้วเดี๋ยวก็เจ็บคออีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าจะมีคันแน่นจมูกอันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะโจมตีคอก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมาก
อืม ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูรูปก็ได้นะคะอ่าตัว
เป็นภาพโครงสร้างเหรอคะอาจารย์
ภาพตรงใช่ภาพโครงสร้างลองดูนิดนึงอ่า
นะคะ ในร่างกายของเราอันนี้คือ
อ่า
อืม
อ่าอันนี้อาจารย์พิชเห็นเส้นเสียงไหมคะ
ใช่แล้วค่ะสีข
อันไหนคะ
เส้นเสียงที่เป็นสีขาวๆที่
าว ๆ ค่ะ
คุณหมอคะ
วิ่งมาคู่กันอ่าเห็นไหมคะ
อ๋อ
เส้นตรง ๆ ตรงกล
เส้นตรงๆ
อัน
างค่ะ
อันนั้นคือเส้นเสียงนะคะ
เส้นเสียงเราจะอยู่ตรงบริเวณคอตรงนี้เลยเหรอคะอาจารย์
อยู่ตรงคอเลยค่ะอ่ะทีนี้เห็นเห็นตัวด้านหลังของเส้นเสียงเนี่ยมันจะมีรู
ใช่ค่ะ ตรงหลอดลม
อ่า
แบนๆอันนึง
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือหลอดอาหารเลยค่ะพี่เกม
อ๋อ คือมันต่ออย่างไงอย่างนี้เลยเหรอคะ
ต่อกันอย่างนี้เลยค่ะสมมุติว่ากดมันขึ้นมาตรงรูดำๆข้างหลังใช่ไหมคะปุ๊บโดนเส้นเสียงเลยอันดับแรก
ค่ะ อือหือคือมันมีกรดที่บอกว่าสามารถทำลายเนื้อเยื่อได้เนี่ยมันก็จะทำลายเส้นอ่าทำลายเนื้อเยื่อตรงเส้นเสียง่ได้ด้วย
ใช ถูกต้องใช่ทีนี้เส้นเสียงเราเนี่ยมันก็จะมีเหมือนโปรแกรมป้องกันหลอดลมอัตโนมัติเวลามีอะไรลงไประคายคอเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมลงไปปุ๊บจะไอไอเพื่อขับ
อือหือ อ๋อ ค่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีกรดไหลย้อนมาแถวๆบริเวณเนี้ยอ่าก็จะไอคนไข้มักจะไอแล้วก็อาจจะมีเสียงแหบได้ด้วย
อืม อืม
อืม แล้วเสียงแหบ
ค่ะ
อ่า
นี่เกิดจากเส้นเสียงมันอักเสบ
เส้นเสียงอักเสบเส้นเสียงบวมแล้วมันก็ไม่ชิดกันดี
อืมบวม ค่ะ
อ่าพอมันไม่ชิดกันดีเสียงก็ไม่แจ่มละ
อ
เสียงก็อาจจะ
ค่ะ
ืม
แหบอะไรเงี้ยค่ะเปลี่ยน
อื
อืม
ไป
ม
นี่คือ
อ่า
อาการเหมือนเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้จริงๆนะคะ
นะคะ
อ่าใช่แล้วก็
อาจารย์ แยกยากมากๆ อืม
ใช่อ่าลองไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าอันเนี้ยจะเห็นว่าพอกดมันไหลไหลย้อนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันไปตรงบริเวณโพรงจมูกได้
ค่ะ
อ่าโพรงจมูกติดต่อกันเลยเห็นไหมคะตัวตัวกล่องหลอดอาหารเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงช่องคอด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาปุ๊บมันเลยขึ้นไปตรงบริเวณโพรงจมูกข้างบนได้มันต่อกัน
อืม
อ่าแล้วบริเวณข้างโพรงจมูกข้างบนเนี่ยจะมีรูอยู่อันนึงก็คือท่อปรับแรงดันหู
ค่ะ อ่า
เนี่ยค่ะพี่เกมจะสังเกตเห็นว่ามันต่อกันหมดเลย
ใช่
อืม
ไม่ไกลกันเลยนะ
คอจมูกหูต่อกันหมดเลยค่ะ
อืมนะคะมันมันมันดูแล้วใกล้กันมากแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดได้จริงๆ
อ่า
แต่ว่าตรงบริเวณเส้นเสียงถ้าเกิดว่าดูเราดูจากการอ่าดูจากภาพนี้หันข้างเนี่ยจะอยู่ตรงระดับไหนคะอาจารย์กิฟต์
ใช่ อ่าฮะ อ่า อยู่บริเวณด้านล่างที่เป็นเส้นขีดแนวนอนนะคะพี่เกม
อ๋อ บริเวณนั้นเองแสดงว่าใกล้จริงๆ
อ่าด้านล่าง อ่า
เพราะฉะนั้นก็มีผล
เหมือนมีกำแพงกั้นนิดเดียว
ใช
อ่าข้างหลังข้างหลังเป็นช่องของหลอดอาหาร
่
พอน้ำขึ้นมาปุ๊บไหลลงข้างหน้าเลย
ข้างหน้าปุ๊บไหลลงข้างหน้าเลย
อื
อืม
ปุ๊บ
ม
อ่า
นะคะ
ค่ะ
เจ็บคอเสียงแหบเรื้อรังได้เลย
ค่ะ นี่นะคะทำให้เราได้เห็นภาพชัดว่าเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงภาวะกรดไหลย้อนที่บางคนบอกว่าก็แค่จุกแน่นที่บริเวณหน้าอกเท่านั้น
อืม ใช
แต่มันขึ้นมาถึงข้างบนได้เลยทีเดียวนะคะ
่ ใช
กล่องเสียง่เอยจมูกเอยหูเอย
ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูรูปต่อไปกันนิดนึงค่ะอ่าอันเนี้ย
นะคะ อันนี้
จะเห็นว่าตัวหูรูดของกระบังลมเนี่ยมันเลื่อนขึ้นมา บางคนเนี่ยเป็นจากตัวตัวไส้เหมือนคล้ายๆไส้เลื่อนเนี้ยค่ะ ไส้
ค่ะ
ค่ะ
มันถูกดึงเลื่อนขึ้นมาจะเห็นว่ามีกระเปาะ กระเปาะอันนึงที่ต่อระหว่างบริเวณกระบังลมอะค่ะอันเนี้ย
ค่ะ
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 ก็คือคล้ายๆเหมือนกับว่าลำไส้มันเลื่อนขึ้นมาทำให้
เหมือนรั้งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ทำให้การรัดตัวของตัวหูรูดเนี่ยมันไม่ดีอ่า
อืม
อ๋อ
บางคนอาจจะเป็นจากสาเหตุเนี้ยได้ค่ะเป็นเป็นเอง
อื
อ๋อ คือ
ม
ไส้มันขยับ
เป็น ของร่างกายเราเองอืม
ใช่แล้วหูรูดมันเลยรัดได้ไม่ดีก็เป็นสาเหตุหนึ่งได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นสาเหตุจากโครงสร้างร่างกายภายในที่อืมอืม
อ่า โครงสร้างนอกจากอาหารแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจารย์กิฟอธิบายเนาะ
อ่า
อ่า มีภาพอีกไหมคะอาจารย์กิฟคะ
อ่าหมดแล้วค่ะ
อ่าเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาพประกอบที่เห็นภาพชัดนะคะ ทีนี้
ค่ะ
อย่างที่เมื่อสักครู่นะคะ อาจารย์พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าอาการมันเหมือนกันกับเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เวลามาพบคุณหมอเนี่ยจะมีวิธีการวินิจฉัยยังไงคะอาจารย์กิฟว่าเออ
อ่า
แยกว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกรดไหลย้อน คนนี้น่าจะเป็นหวัดภูมิแพ้เป็นไซนัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันดับหนึ่งตรวจร่างกายก่อนเอ่ออันดับหนึ่งจากประวัติ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอประวัติมาเราก็อาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะใช่โรคนี้หรือเปล่านะมันเข้าข่ายอ่าสองตรวจร่างกาย
อืม ค่ะ
ตรวจร่างกายดูเนี่ยบริเวณกล่องเสียงอ่าว่ามีการอักเสบแดงหรือว่า
อืม
อืม
มีการบวมของเส้นเสียงหรือว่ามีเนื้อเยื่อแถวๆนั้นที่บวมผิดปกติหรือเปล่าแถวๆบริเวณกล่องเสียงอ่าหรือถ้าไม่มั่นใจก็คือไปส่องกล้องดูใน
ค่ะ
อืม
หลอดอาหารร่วมด้วย
ค่ะ
อ่าว่ามีจุดเลือดออกหรือว่ามีการเลื่อนของบริเวณลำไส้เหมือนที่ให้ให้ดูเมื่อกี้
อืม ค่ะ
อ่าซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจเพิ่มเติมสาม
ค่ะ
อืม
อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
นะคะ เหล่านี้ก็จะช่วยวินิจฉัยเพิ่ม
ใช่
ได้ว่า อ่า เป็นจากกรดไหลย้อนนี่แหละนะคะ หรือว่าจะเป็นจากห่วัดกันแน่นะคะอาจารย์คะ
ใช อ่า
อ่ะ เรามีอีกหนึ่งคำถามนะคะ จากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ อาจารย์ลองไปฟังกันดูนะคะ
ค่ะ
ว่าจะมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับกรดไหลย้อนอย่างไรกันบ้าง คำถามนี้ค่ะ
ขอถามคุณหมอหน่อยค่ะว่าเมื่อเป็นกรดไหลย้อนต้องควบคุมอาหารไหมคะ
อื
นี่ การดูแลตัว
อ่า
ม
เอง ถ้าเป็นแล้วทำยังไงดีคะ
ต้องเลยค่ะอันดับหนึ่งเลย
อืม
ถ้าไม่คุมอาหารเนี่ยใช้ยายังไงก็ไม่หายค่ะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
อ่าอาหารเปรี้ยวอาหารเผ็ดอ่าชากาแฟน้ำอัดลม
ค่ะ
ของมันของทอดถั่วหรืออะไรที่ย่อยยากๆอะค่ะอ่า
อืม
อืม
แล้วก็อาจจะอ่ามื้อเย็นห้ามกินอิ่มจนแน่นเกินไปอ่าอย่าใส่เสื้อผ้ารัด
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ทานแล้วนอนช่วงเย็นเนี่ยควรเว้นอย่างน้อยสามชั่วโมงเพื่อให้อาหาร
อืม
อืม
เนี่ยมันได้ย่อยไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็บางคนบางคนกินวิตามินซี
อืม
มันเป็นกรดพวกเนี้ยค่ะบางทีอาจมี
อืม
อืม
ผลเหมือนกัน
ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ใช่แบบเอ๊ะทำไมคุมอาหารแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนกินวิตามินซีแบบพวกเม็ดผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อ๋อที่แบบ
เสริมอะไรสักอย่าง
ค่ะ
บำรุงแบบป้องกันหวัดอะไรอย่างงี้นะ
อื
อ่าบางทีพวก
คะอาจารย์
ม
นี้มัน ascorbic acid เป็นกรด
ใช่ค่ะ
ใช
อืม
บางคนทานโดสสูงด้วย
่ ใช่อันดับหนึ่งคุมอาหารอันดับที่สองอาจจะใช้ยา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยที่มาด้วยกรดไหลย้อนขึ้นกล่องเสียง
ค่ะ
กับกรดไหลย้อนที่กรดไหลย้อนเฉยๆ
ค่ะ
ค่ะอยู่ในหลอดอาหารอา
อันเนี้ย วิธีการรักษาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยอ่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะให้ยาเป็นในขนาดที่เยอะก่อนเลย
อืมถ้าเป็นกล่องเสียงเหรอคะ
อ่าแต่ ใช่อาจจะให้โดสยาที่เป็นระดับเยอะก่อน
อืม เป็นเป็นยากลุ่มที่จะดูแลอะไรคะอาจารย์ลดกรด
ลด ลดการหลั่งกรด
อ๋อ
ใช่ ร่วมกับการควบคุมอาหาร
ค่ะ ค่ะ แล้วก็การปฏิบัติตัวด้วย
อ่า การปฏิบัติตัวด้วยแล้วก็อาจจะต้องนัดมาดูนิดนึงว่าโอเคหลังจากได้ยาแล้วปฏิบัติตัวได้ดีแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นหรือเปล่าอ่าถ้าไม่ดี
ค่ะ
อืม
ขึ้นก็อาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมแล้ว
ค่ะ
ว่ามีสาเหตุอื่นแอบซ่อนหรือเปล่ามีเนื้องอกอะไรหรือเปล่าที่ทำให้อาหารมันลงไปได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
อ่า
ค่ะ แล้วจริงๆมันหายขาดไหมคะอาจารย์
พวกเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่าไม่คุมอาหารเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะ
อือหือ
เป็นๆ หาย ๆ
ใช่เพราะว่ากว่าจริงๆแล้วกว่าที่จะแสดงอาการเนี่ยมันเกิดจากอาหารที่กินมาผิดๆแล้วเรื้อรัง
นะคะ อืม
เป็นมานานแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งมากินอาทิตย์นี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่า
อืม ค่ะ
ถ้าไม่คุมอาหารมันก็เป็นอีกค่ะสรุป
แล้ว โดยปกติในการรักษาในแต่ละรอบที่ผู้ป่วยเป็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มักจะให้ยานานแค่ไหนคะ?
ส่วนใหญ่อาจจะนัดมาดูเป็นประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งอืม
ใช่แต่ถ้าอาการรุนแรงมากก็อาจจะนัดเร็วหน่อย
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นได้เหมือนกัน
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ค่ะ
มีอยู่บางตัวที่ทำให้เป็นโรคนี้ได้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยจะวินิจฉัยได้ต้องอาจจะต้องส่องกล้องแล้วก็เอาผลมาตรวจ
โอ้โฮ
มีอีกตัวหนึ่ง
นะคะเป็นแบคทีเรียที่มาจากกระเพาะอาหารเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ติดจากทางการกินกันได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาจากอาหารที่อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่
ใช
จากปากเราติด่กินกับพี่เกมเงี้ยค่ะติดกันไปติดกันมา
อ้อ
อืม
อันนี้คือฉับพลันหรือว่าเรื้อรังคะ
แบคทีเรีย
ถ้าเป็นแบบพวกกลุ่มแบคทีเรียเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเราไม่รู้มันก็มักจะเป็นเรื้อรังค่ะ
อ๋อ อื้อฮือ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าหา
อันเนี้ยต้อง
ยังไงไม่หายก็ต้องไปหาสาเหตุอันนี้กัน
ไม่เจอ แบคทีเรียหรือเปล่าอ่า
อืม นะคะ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ ลองดูค่ะ การทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะก็จะ
ใช่แล้วถูก
ปลอดภัยด้วยนะคะ
อ่า
ต้องค่ะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ควบคุมเรื่องของการดูแลอาหารอย่างที่อาจารย์กิฟต์แนะนำนะคะ ก็จะห่างไกลจากโรคกรดไหลย้อนนะคะ โดยเฉพาะกรดไหลย้อนที่ขึ้นมาแล้วก็มาระคายเคืองที่บริเวณคอ
อ่า
บริเวณจมูก บริเวณหูที่ทำให้หูอื้อได้นะ วันนี้เราได้ความรู้เยอะเลย
ใช
แต่ว่าคุณผู้ชมที่ฟังแล้ว
่
อยากจะขออนุญาตปรึกษาอาจารย์กิฟต์ต่อเรื่องของเอ่อกรดไหลย้อนขึ้นมาที่กล่องเสียงนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเรื่องหูคอจมูกนะคะ
ค่ะ
เรื่องแคล เอ่อเขาเรียกอะไรไซนัสนะ
ไซนัส บ้าน
ไซนัส
คะบ้าน
หมุน
บ้าน
อ
หมุน
หมุน
หินปูนหลุด
า
อ่าภูมิแพ้อ่าได
หูชั้นกลางน้ำไม่เท่ากัน
ค่
้
เอ
ะ
ได้ค่ะ
อนะคะรวมถึงคำถามสุขภาพทั่วไปของสวด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์พิชอยู่กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นถามได้ทุกโรคทุกเรื่องนะคะ เดี๋ยวกลับมาพักเบรกก็จองคิวกับทีมงานทีมงานของเราได้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า ค่ะ เดี๋ยวกลับมาหน้าใหม่ค่ะ